เตรียมรับพร ยกผลบุญ ให้จิตวิญญาณ เปรตทั้งหลาย ที่ทำเองไม่ได้ อาศัยมนุษย์ซึ่งเคยเป็นญาติ ในปัจจุบันชาติ และอดีตชาติก็ตาม ระลึกนึกถึง ทำแล้ว ยกผลบุญให้ ส่วนใหญ่จะเป็นได้จากบุญจากการถวายทาน ก่อนข้าวก่อนน้ำผ้าผ่อนท่อนสบาย ทั้งหลาย พอยกให้แล้ว อีกมิติหนึ่งนั้น เขาจะได้รับ อานิสงส์จากสิ่งของที่เราถวาย แต่ไม่ได้ใช้หรอก ไม่ได้เอาไปกินไม่ได้เอาไปนุ่งห่ม แต่ผลของ สิ่งที่เป็นเครื่องนุ่งห่ม สิ่งที่เป็นของกิน จะไปปรากฏ ทำให้เขาเกิดความอิ่มเอิบเกิดความปิติ พอมีความอิ่มเอิบมีความปิติ ก็จะพ้นจากภพภูมิที่ลำบาก กระบวนการเป็นอย่างนั้น เขาไม่ได้กินไม่ได้ใช้หรอก แต่เอาผลจากการที่เราได้ยก ทานการให้นี่แหละ เปรียบเสมือนว่าเธอได้กระทำด้วยตนเองละกัน เขาจะได้รับ แล้วก็เปลี่ยนภพภูมิ บ้างก็ทันที บ้างก็อาจจะหลายทีหน่อย สะสมหลายทีหน่อย แล้วก็เปลี่ยน อย่างไวก็เปลี่ยนในปัจจุบันนี้แหละ ให้วันนี้เปลี่ยนเลย พรุ่งนี้ลงมาบอกเลยว่าตอนนี้เป็นเทพบุตรแล้ว เป็นเทพธิดาแล้ว นะอันนี้เป็นเหตุการณ์ที่ปรากฏในสมัยพุทธกาล ท่านเอามาเป็นตัวอย่าง ว่าเหตุที่เรายกอุทิศส่วนบุญให้กับเปตาชนเนี่ย มันมีผลอย่างไร ท่านเฉลยไว้แล้ว ในพระไตรปิฎก อืม เฉลยเลยว่าอ๋อเอาไปเปลี่ยนภพภูมิได้เลย นะ ดังเช่นตัวอย่าง เปรตแม่ของพระสารีบุตร เป็นแม่พระสารีบุตรในอดีตชาติ ไม่ใช่นาง รูปสารีที่นาลันทาแล้ว อันนี้เป็นแม่ปัจจุบัน แม่ในอดีต บอกดิฉันเคยเป็นแม่ของท่าน เมื่อสามชาติที่แล้วนี่เอง ตอนนี้เป็นเปรตอยู่ ถ้าท่านได้อุทิศส่วนบุญ จากการได้ถวายทาน ให้แล้วก็จะได้เปลี่ยน จะได้รับความสุข ว่างั้น พระ สารีบุตรท่านก็ย้อนถาม แม้เราก็ขอเขากิน จะให้เราทำยังไง อืม ตอนเช้ามืดมานั่งไหว้ท่านอยู่ที่ตอนท่านไปหยุดป่า บอกท่านก็ไปบิณฑบาตมานี่แหละ พอได้ภัตตาหารมา ท่านก็เอาไปใส่บาตร พระด้วยกันอีก สี่รูปอะ แล้วแต่ท่านจะใส่อะไรไปบ้าง แล้วก็บอก อุทิศบุญนั้นให้โยม ผลบุญจะตกแก่โยมโยมจะได้เปลี่ยนภพภูมิ ท่านก็ทำตาม เออ เพราะท่านเองก็ยังไม่รู้ ตอนนั้นใหม่ๆศาสนาพุทธใหม่ๆพอทำอย่างนั้นเสร็จปั๊บ บอกกับพระ อีกสี่รูปบอกเนี่ยว่า มันเป็นอย่างนี้ว่ะ อัศจรรย์อยู่ แม่เราเมื่อสามชาติยังเป็น ทำบาปทำกรรมตรงไหนไม่รู้แล้ว เป็นเปรตอยู่ เมื่อเช้านี้มานั่งอยู่ ตอนที่จะออกบิณฑบาต แต่มืดเลย มาบอกให้เราทำอย่างนี้อย่างนี้ ช่วยรับ อาหารที่เราได้มานี้ หน่อย ก็ได้รับไป พอฉันเสร็จท่านปรึกษากันอีก เอางี้เราทำแถมให้ไหม สร้างกุฏิอาสม ที่พักในป่านั่นแหละ แทนอันเก่าที่เราว่าเราแค่เพียง อาศัย กิ่งไม้ใบไม้อยู่เฉยๆไปหาไม้เก่าๆหรืออะไรมาทำเป็นกุฏิ หลังเล็กๆมาเป็นที่พักเล็กๆเป็นซุ้มนั่นแหละ เอามาทำเป็นซุ้ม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 ไข่ซุ้มมัน ห้าองค์ห้าซุ้ม และขอยกอานิสงส์แห่งการ ทำซุ้ม ทำอาสมเนี่ย ให้กับนางเปรตด้วย แถมอีกนะ ก็ช่วยกันทำมันแป๊บเดียวก็เสร็จวันเดียวก็เสร็จอะ ก็อยู่ตรงนั้นมา อ่า อยู่ที่นั่น พอทำอย่างนั้นวันรุ่งขึ้น เวลาเดียวกันกับที่พระสารีบุตรจะออกบิณฑบาต มีมานั่งรออยู่ แต่สวยสดงดงาม นั่งเทพธิดาเลย สวยสดงดงามบอกเอาเมื่อวานเจอเปรต วันนี้เจอเทพธิดา ท่านก็ถามว่าท่านเป็นใคร มาประสงค์อะไร ดิฉันเป็นเปรตแม่ท่านที่มาเมื่อวานนะ ตอนนี้ได้เปลี่ยนภพภูมิแล้วไปเป็นเทพธิดา อืมไปเป็นนางฟ้า เนี่ย ขอบพระคุณท่านมาก ที่อุทิศบุญให้ และนางก็หายไปกราบเสร็จก็หายไป เนี่ย อานิสงส์ ของการยกผลบุญให้ งั้นเราพระสารีบุตรยังเจออย่างนั้นนะ จะมีแต่ยุคใน พระสารีบุตรอย่างเดียวคนเดียวได้ยังไง ของเราก็ต้องมีกัน อาจจะหนักกว่าท่านด้วย นั่นในขนาดในชาติที่ท่านเป็นพระอรหันต์นะนะ แม่ที่ตกค้างอยู่แต่ละแม่ในอดีตนะ ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นแม่ที่ผุดผ่อง นิพพานกันไปหมดแล้วทั้งนั้นหรอก ตกค้างอยู่ตามบาปกรรมของพ่อของแม่เอง กรรมเป็นทายาทของใครของมันเป็นส่วนตัวของใครของมัน ถึงลูกได้ดิบได้ดี แต่ถ้าพ่อแม่ไม่ได้สร้างบุญสร้างบารมี ก็ต้องต้องรับกรรมตามภพภูมิที่ตัวเองทำเป็นแต่เอออาศัยอ้างอดีตกันดิฉันเป็นอดีตแม่เป็นอดีตพ่อ มาบอกอย่างนั้นท่านก็ยกให้ แต่จริงๆเรา ยกให้กันอยู่ทุกวันนั่นแหละ ทุกเช้าเนี่ย ญาติทั้งหลายจงมารับทั่วกัน ก็ไม่รู้เหมือนกันนะเปรตนั้นก็คือญาติเก่า อันว่าเป็นญาติใหม่คือญาติในชาตินี้ ถ้าอยู่ในฐานะจะรับได้ก็มารับไป นะ อันนี้ ประโยชน์ ที่เรามาทำกัน ทนหนาวทน ตื่นแต่มืดแต่ดึกกันมานะ ไม่สูญเปล่าหรอก ทานของท่านไม่เป็นโมฆะ ท่านจะเป็นที่รักของอมนุษย์เหล่านี้ เห็นไหม พอท่านกลายไปเป็นเทวดา ลงมากราบลงมาขอบคุณ แน่นอน เขาต้องคอยอารักขาคอยดูแลแล้ว พอภาษาลิบุตรนี่มีคุณกับมนุษย์มาก มีประโยชน์แก่พวกเปรตเรามาก นะก็ย่อมจะได้รับการอารักขาคุ้มครองจากเทพบุตรเทพธิดาทั้งหลายเหล่านั้น เทพรักษา กระบวนการความจริงเป็นเช่นนี้เป็นแต่ว่าแม่เสียดายอยู่อย่าง เป็นทิพย์ พวกเราตาทึบเนี่ยมองไม่เห็น แต่นั่นถึงมองไม่เห็น เปรตมาสงเคราะห์เองมาบอกเอง ด้วยความ งดงามในศีล ในปฏิปทาของพระสารีบุตร ก็เลยมา แจ้งกันให้ทราบ ให้เห็นเป็นรูปเป็นร่างเลย เอออย่างนี้นะ หลวงพ่อเคยเจอตนหนึ่ง อันนั้นมาบอกฝากเฉยๆไม่ได้บอกว่าเป็นญาติเราฮะ เป็นญาติคนอื่นเนี่ยแต่มาบอกฝากท่าน ไปบอกญาติด้วยนะ อืมบุญที่ทำให้ ได้รับแล้ว แกตายไปห้าวัน มาบอกโอ้ ได้เห็น มายืนหน้ากุฏิประชาปะกวยเนี่ย นะ เผาไปห้าวันยังไม่ครบเจ็ดวันเลยไหมไปแล้วไปเกิดแล้ว นะ นี่ก็เลยว่าเออ เหตุที่ท่านทำที่อุทิศส่วนบุญ เราไม่สงสัยละ อันจึงมาพูดให้พวกเราฟังแบบไม่ ไม่ไม่กิ่งเกงไม่ลังเลสงสัยเหมือนกัน เพราะได้เห็นอย่างนั้นจริงๆนะ อ้าวหลับพร ในขณะที่หลวงพ่อให้ภาษาบาลีเราก็กล่าวเป็นภาษาของเราไทยๆจีนจีน ฝรั่งได้ทั้งนั้น เขาจะแปลเป็นภาษาสากลได้เองว่าเราเจตนาอย่างไร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขัง พะลัง